สวัสดีค่ะ นี่คือรายการ
ร้านของมาม่าเขาวันนี้เราจะมา Review ชิ้นนี้กันครับ พวกเราก็ต่อ ขากัน
โอเค สวัสดีค่ะ นี่คือรายการ
ร้านของมาม่าเขาวันนี้เราจะมา Review ชิ้นนี้กันครับ
ลงต่ำหน่อยครับ ตรงนี้
ชิ้นนี้กันครับ
นี้กันครับ มันคือ
บล็อก ผมบล็อกอันนี้นะครับ อันบล็อก ที่ ต่อได้5 ขวบขึ้นไป
ครับ
ผมก็5 ขวบเหมือนกันผมจะบอก
สนุกไหมครับ บอกอันนี้น้องเติมเคยเล่นมาหลายกล่องแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
สนุกไหมครับ
สนุกครับ เดี๋ยว
ในนี้มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องกัน
อี
อันนี้เราก็จะมาประดิษฐ์ของเล่นกันหนึ่งอย่างใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มีอะไรในนั้นบ้างครับ
เราจะไปติดเต่ากัน
ขอดูหน่อยครับ ข้างในมีอะไรบ้างครับ ข้างในมีแผ่นแท่นบล็อกทั้งหมด
แผ่นแ
200 ชิ้นนะครับ เยอะไหมครับ
เยอะ เราต้องใช้สีไหน
1 แท่งก็คือ 10 ชิ้นมีกี่สีเนี่ย 1 2 3 4 5 9 10 10 สี สีละ 20 แท่งนะคะ
ควรจะใช้สีไหนถึงจะต่อเต่าได้
เติมตั้งใจจะต่อเต่าใช่ไหมคะ ฟึบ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  ในนี้มีตัวอย่างคุณเต่าไหม อันนี้ตัวอย่างมีคุณหมาเฮลิคอปเตอร์ แล้วก็ robot เต่าดูจากรูปเราก็น่าจะต่อได้ใช่ไหม อันนี้ไม่มีใบงานมาครับ เป็นเหมือน ให้เล่นอิสระ แต่ถ้าเกิดเป็นเซตอื่นๆ พวกเซต Mat Learning Match
โอ้
ก็จะมีใบงานมาให้
เด้งเลยนะเราเริ่มต่อกันเลยค่ะ
ครับ
เริ่มจากเราจะต่อกระดอง
ครับผม กระดองในนี้มันเป็นกี่แถว กี่แถว กี่อะไรนะ กี่โล กี่คอลัมน์
สี่โวสี่บล็อก
อือฮึ
ผมพูด
ผมพูด
สี่โวสี่บล็อก
สีอะไรดี วันนี้เราทำ
สีดำ
โอเค เติมกำลังต่อกระดองเต่าอยู่นะครับ 1 2 3นี่เป็นวิธีการต่อแบบเติม เอามาทั้งแท่งเลยใช่ไหม
อืม
ต่อแบบนี้ กึ๊ก แล้วก็หักมางี้ กึ๊ก ได้กระดองหรือยังครับ
ง่ายกันแล้วค่ะ
ตาดาน ต่อไปจะต่อส่วนไหนครับ
จะต่อส่วน ตัว
ตัวของคุณเต่านะคะ
ก็ต่อแบบนี้เหมือนกัน
ต่อแบบนี้เหมือนกันอีกชิ้นหนึ่งใช่ไหมครับ
เขียวมันมีแค่แท่งเดียว
เขียวมันมีแค่แท่งเดียว 1 2 3 นี่ มาคิดว่านะ อันนี้มันน่าจะใช้บล็อกไม่ได้เต็มอ่ะ มันน่าจะเป็นสีเขียวตลอดแนวเนี้ยโดยรอบมากกว่า แล้วก็จะได้มีส่วนที่เหลือมาต่อหัวกับต่อขาด้วย เพราะถ้าเกิดใช้สีเขียวหมดต่อเหมือนสีดำออกมาคิดว่ามันจะไม่มีบล็อกพอต่อหัวกับขา มันน่าจะเป็นแบบเนี้ย อย่างเงี้ย แล้วก็เว้นตรงกลางเอาไว้เป็นรู เติมคิดว่าไง
ฉันคิดว่าเป็นแบบนั้น
โอ้โหมีคนมาส่งพัสดุอีก
นะครับ
ครับนะครับ ไม่ตรงที่น้องเติมนั่งอะไร
นะครับผมจะบอกว่า อันนี้นะครับมันก็ยากหน่อย แต่ผมคิดว่าน่าจะต่อได้นะครับ ต่อยังไงอ่ะ
น่าจะถูกเลย
ขนาดผมยังต่อไม่ค่อยได้
ต่อไม่ได้เลย
ต่ออีกชิ้นหนึ่งตรงเราก็ต่อขากัน ต่อขาชิ้นหนึ่งโอ้กระดองหลุดอ่ะ
เป็นไงบ้างครับ
ผมยังต่ออยู่ เรื่อยๆตอนนี้ก็ยังต่ออยู่
ต่อถึงไหนแล้วครับ
ต่อนี่อะครับ
ว้าว ได้ขามาแล้ว 1 2
แล้วผมก็จะต่อตรงนี้
3
เขียวหมดอะ
สี
ว่าต้องหัวจะต่อยังไง
หัวสีอื่นมะ
ไม่อยากหัวสีเขียว
หัวสีเขียวเหรอ ไปเอาเขียวสำรองของเราแล้วกัน
เดี๋ยวผมขอเอา เขียวสำรองก่อน
ครับผม
แล้วเราก็มาต่อตรงนี้ เราก็มาต่อตรงนี้ ก็จะได้เต่า
เดินได้ไหม
ได้สิ
ตักแตกตักแตก
แล้วกระดองก็สามารถหัน
<laughs> หมุนได้ด้วยเหรอ
บายครับ
บายดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูเป็นอะไร
นี่สัตว์เลี้ยงของหนูเป็นก้อนหินเหรอลูก
ไม่ ต๊อก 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 ต๊อก
เอ๊ะทำไมมันมีขาสี่ขาล่ะ ว
เอียนื
ด อ๋อตะกี้เจ้าเต่าหดหัวอยู่ในกระดองนี่เอง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋อร้องไห้งอแงเพราะมาม่าคิดว่าเธอเป็นก้อนหินเหรอลูก โอ้งอแงงอแงเลยโอ้โอ้นะให้พี่เติมปอบให้พี่เติมปอบ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรว้าวยก ยก
หิวเหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันไม่ได้จะทำร้ายอยู่แล้ว
อ๋อจ้ะ
มัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้น้องเติมจะมาทำอะไรครับ
วันนี้เราจะมาวัดกัน
มาวัดกัน เริ่มจากวัดอะไรก่อนดีครับ
เริ่มจากวัดอันนี้ก่อนครับ
วัดคุณกระต่ายนะครับ คุณกระต่ายสูงกี่คิวบครับ
สูง1 2 3 4 5 5 คิ้วครับ
5 คิ้วเราก็เขียน5ข้างใต้นี้ได้เลยนะครับ คุณกระต่ายมีความสูง5คิ้วครับต่อไปวัดอะไรดีครับ
คุณดอกไม้ค่ะ
งั้นเติมคิดว่าสูงเท่าไหร่ครับโอ้โหพอดีเลย
3 คิ้วค่ะ
กะประมาณก่อนนะครับก่อนที่จะเอาวางลงไปใช่ไหมครับเติมลองกะประมาณคุณไข่สิครับ เติมคิดว่าคุณไข่จะสูงเท่าไหร่กะประมาณก่อน
3
คิดว่า3เหมือนกันเนี่ยลองวางดูสิ
โอ้
โอ้รู้สึกว่าจะเกินนะ
วอง อ๋อ2ครับ
2ครับผมสุดท้ายครับลองกะประมาณ ว่าเลข2คุณไข่สูง2กะประมาณลองดูสิครับคุณแครอทให้เดา ก่อนจะวางเติมคิดว่าสูงเท่าไหร่ครับ
สูงเท่านี้
ประมาณเท่าไหร่ลองนับดูสิกี่คิว
1 2 3 4 5 6 7 7คิ้ว
คิดว่า7คิวนะคะมาลองมาวัดกัน7จริงเปล่า
เวยไป
เลยไปเหรอ
1บล็อก
เลยไป1คิวทั้งหมดสูง
1 2 3 4 5 6 6คิ้วครับ
6คิวครับ ทาดา จบรายการน้องเติม Review เอากล่องมาหน่อย Mathlink
ครับ
Mathlink Cube ครับ Mathlink Cube นะครับเจอกันใหม่เลยนะลูก
เดี๋ยวเจอกันใหม่ในกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่ง The Train Pattern นะครับ
The Trains Pattern นะครับ กิจกรรมนี้เป็นยังไงเอ่ยเราเติมลองเดาดูสิ
กิจกรรมนี้จะต้อง เรียงตามบล็อกเดี๋ยวผมขอ
เริ่มต้นจากข้อแรกก่อนเลยครับ
E
B
E
A B
A A B E A B A A B A B ใช่ไหม้
โอ ใช่ เหลืออีกกี่บล็อกนะถึงจะสุด รถไฟของเรา
3 A B A B A B A โอเวิร์น
ทาดานขบวนที่1ครับเป็นที่ไหนดีครับขบวนนี้ครับ
ขบวนนี้ไปที่ ไหนดีไป ที่ จังหวัดอะไรดี
เชียงใหม่ไหม
ตราดไปที่
ตราดโอเค
ตราดเดี๋ยวผมจะสร้างขบวนต่อไปนะคะ
ครับ
A A B B
A A B B
ขบวน A A B B
เหลืออีกกี่โบกี้ครับ
อีกสองโบกี้ครับ A A B B A A B B
โอ้โหเป็น pattern เป็น pattern หรือ A A B B A A B B A A เลยนะครับ pattern ต่อไปนะครับ
Pattern นี้จะไปที่เชียงใหม่ครับ
pattern นี้ไปที่เชียงใหม่นะครับ
ส่วนอีก pattern หนึ่ง pattern A B B A B B
A B B แล้วก็
แล้วก็ A A 2 B 2
A 2 B 2 Snap สนุกไหมครับ โอ้ขบวนนี้มีให้ต่อนิดเดียวแต่มันจะเป็นอะไรกันนะ ลองเดาดูสิ ขบวนนี้เป็นอะไรดีลูก
ขบวน นี้เป็น
ขบวน มันจะต่ออะไรอีก2บล็อกที่เหลือ
แดงม่วง จะเป็น A A
เยี่ยมมาก ไม่สามารถหลอกเขาได้เลยนะครับ ว่าจะต้องใช้สีม่วง pattern ที่ซับซ้อนมากเป็น pattern 3รหัสเลยครับ
ดึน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  A B C A B C A B C เธอคิดว่าเขาจะบอกเขาได้ไหม
จะหลอกเขาได้ไหมว่าอันต่อไปควรจะเป็นอะไร ตาดา ถูกต้องนะคะ เป็น A B C กับ A แต่หันหัวคนละด้านใช่ไหมครับ
ขอเปลี่ยนนะครับ
เชื่อเลยครับ E
B
เก่งมาก ค่อยๆทำใช่ไหม ยอมถอดเริ่มใหม่เลยใช่ไหม
C A
A B C A โอ้แล้วรหัสต่อไปแล้วครับ เป็นรหัสที่ซับซ้อนเหมือน
A B B A A B B
อันต่อไปเป็น
A
อะไรดี
A B B A A B B A
มันก็ต้อง
A
แล้วก็
B A B
ไม่สามารถรอเขาได้ครับ เยี่ยมมากครับ
เขาดิ
คราวนี้มันจะซับซ้อน มีสัญลักษณ์ประกอบด้วยนะครับ
บัว
ต้องใช้สัญลักษณ์อะไรเอ่ย
แดง ดำ
แดงสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับ กับดำอะไรครับ
กับดำ1 2 3 4 5 ห้าเหลี่ยม
ใช่ครับ
ทำไม่ได้
ทำไม่ได้ยังไงลูก อ๋อ ห้าเหลี่ยมมันหมุนไม่ตรงกันไม่เป็นไรครับ ห้าเหลี่ยม แสดงว่ามาวาดห้าเหลี่ยมมาไม่ค่อยดี มันต้องห้าเหลี่ยมต้องเป็นหมุนอีกทิศหนึ่งใช่ไหม หนูพยายามจะหมุนห้าเหลี่ยมให้มันเป็นทิศเดียวกันเลยใช่ไหม อ๋อ อันนี้เป็นเพราะคนทำโจทย์มาทำตัวอย่างไม่ค่อยดีนะครับ คือมาม้าเองครับผม
สามเหลี่ยมหกเหลี่ยมมันจะ เป็นสีเหลือง
ว้าว hooray รถไฟทุกขบวนไปถึงสถานีได้เพราะน้องเติมเลยครับ ขอบคุณมากครับ คุณเต่าก็มา hooray ด้วย Hooray <laughs> เปิดกระดองโชว์เลย <laughs> Hooray จบรายการแล้วนะครับ สวัสดีครับ